ลองไปถามลูกรับกูสักคำ
โอ้ยเธอ กดเพิ่มเสียงทำไมวะในเมื่อ
พี่จะกดเพิ่มเสียงทำไม พี่จะฟังเสียงตัวเองเบอ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ <laughs> กดเพิ่มเสียงอีกแล้ว
เพื่อ รถติดจัง
วันนี้เห็นบูมด้วยเห็นแล้วฮะเห็นที่ไหนเอ่ย บูมยังไม่เห็นเลย
พี่ฟิล์ม
สวัสดีจ้าพี่ฟีบ
สวัสดี
ไอปอนโทรไปไม่รับนะ เสียใจมาก หล่อจังเลยอ๋อขอบคุณครับผม
อย่าปฏิเสธนะแต่
อุ้ยหมอสวัสดีไม่ได้เจอกันนานมาก
เหรอ เขาไปเป็น FC หมอด้วยนะเมื่อกี้หมอเห็นเป้า
จริงยืนฉันเป็นคนแชะภาพหมอด้วยแบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย
ใช่ใช่ฉันก็ถ่ายหาหมอเหมือนกัน
เอ้ยแต่ฉันเป็นกล้องไอ้นี่เลยกล้องใหญ่
ป๊าโทรมา
เอ้ย
ฮัลโหลป๊าว่ายังไงครับ ได้ยินแต่ว่าขับรถอยู่
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ <laughs> ใช่ฮะ
รู้อีก เออ เอออูเป็น
สวัสดีครับ
นินทาพี่กับป๊าบ่อยป๊าก็เลยอยากเห็นจังไอ้นี่คือใครได้
จริงเหรอ
ไม่ล้อเล่น
นิทานเรื่องดีๆปะเนี่ย
ไม่เรื่อง
หรือว่าไม่ดีเหรอแย่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าเรื่องไม่ดีเคยมีด้วยเหรอ
อ๋อ
มีแต่เรื่องดีๆ
อ๋อ
ขับรถอยู่ป๊า ชัดๆนะทำไมอ่ะทดสอบเน็ตอ๋อโทรมาทดสอบเน็ตเหรอ ฮะ เพื่อ ขอบคุณนะมันมี ใน Google ใน Google มันจะมีอยู่ว่านะว่าแบบทดสอบเน็ตอ่ะไม่จำเป็นต้องโทรมาทดสอบก็ได้
ไม่เขาคิดถึงไงคิดถึง
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้ขอขับรถกลับคอนโดก่อนตอนนี้ <laughs> ขับรถอยู่ จ้า
เดี๋ยวบูมดูแลอู่ให้ครับ ใช่ครับจะตบให้เป็นเด็กดีเลยฮะ
เออแปลก
<laughs>
ๆน่าจะหัวน่าจะหลุดก่อนเป็นเด็กดีอ่ะเฮ้ยน่ารถคันนี้น่ารักว่ะ
ใช่ครับ อะไรคิด
กินแล้วจ้าเพิ่งไปกินมาจ้า ไปเพิ่งไปงานอยู่สยามสแควร์มาป่ะ ครับ ครับผมสวัสดีครับกินไป
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
ได้เลยครับ
ไปกินข้าวยัง เหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวถึงห้องเดี๋ยวโทรหาดีกว่าขับรถก่อน ครับผมสวัสดีครับ
พ่อค้าขายเลหล่อจัง เหงาจังคุณโก้
สนใจ
เหงาอะไรเอ่ย
สนใจชื่อเอไหมครับ
<laughs> บอกอูให้มารับ <laughs> รถติดมากตอนนี้ทุกคน
ใครเหรอใครบอกให้มารับ
จะมีใครอ่ะ
คุณโก้เหรอ
เนี่ย นี่
ใครอ๋อพี่บอม
<laughs>
พี่บอมเบ้
ยองอันยอง ขับรถดีๆนะอูอย่าให้บูมเป็นรอยจริงครับ
อะไรนะขับรถดีๆพี่บูมเป็นรอย
เออ อุ๊ยไออู <laughs> อุ้ย อุ้ย <laughs> เล่นมากสักพักจิ้มข้างหน้าหาให้ อยู่ไหน ไม่บอกครับผมเป็นความลับนะ
อยู่ตรงถนนน่ะ
จ้าอยู่บนถนน แปลกๆไม่แปลกปกติมาก
ไหนวะ โอ้ยหัวใจผมดอกดอก
อูมารับเร็วจริงจังมาก รถติดมากเลยอ่ะนี่ขนาดออกมาสักพักหนึ่งละ มีโปรเจกต์อะไร spoil ไหมไม่มีนะฮะ
เหลือบไปเห็น
ขับรถดีๆใช่ครับต้องบอกอูครับขับรถดี
โทรศัพท์เครื่องเก่า คงมีรอยร้าว
ๆแล้วขับตามหลังแกอยู่นะจริงปะเนี่ย
เธอ ข้างหลังเป็นตุ๊กตุ๊ก
ข้างหลังเป็นตุ๊กๆนะ ขับตุ๊กๆเหรอ
เท่ว่ะ
เลิศนะว่าไม่ได้
เปิดเพลงได้ไหมอยากฟังเพลงอ่ะ
มันจะเด้งหรือเปล่าวะ
ไม่เด้งหรอกถ้าเด้งก็ค่อยไลฟ์ใหม่ไม่เป็นไร
เราก็ <laughs> ขอบคุณนะที่เป็นไอจี ยิ้มให้ดูหน่อยครับไม่ฮะ
20 บาท
วันนี้หล่อมากบ้าหล่อทุกวันนะ
โอ้ย ทันไม่ทันทันไม่ทัน
ทั นแต่เราตบเลนทันหรือเปล่า
ทันไหม หลบตบหลบตบทันอยู่หลบตบทันอยู่
ลบตุมลบตุม
หลบตบรู้จักไหมหลบตบอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ พี่บูมจำหนูได้ไหมไม่ได้เลยครับไม่คุ้นเลยนะ
รอบตัวยังเปลี่ยนได้ทุกนาที
ตุกตุกก็มาจริงๆเมื่อกี้ตุกตุกอยู่หลังรถโอ
ฉันรักคุณมอง
ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มแปลกๆนะ
ใจ นักลง
สวัสดีจ้า
บนหนทาง เราจะกลับไปร้องเพลงกันอีกเหรอ
แล้วเราเหมือนจะทำอย่างนั้นเหรอ ไม่เราแค่ว่างมากๆแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์ว่าเราจะทำอย่างนั้น
เอ้ยเราคิดไปเอง
เพราะเราแต่งหน้ามาไงวันนี้
อ๋อจริงวันนี้เรา
เราแต่งหน้าเซ็ตผมมานะ
โอ้เนาะใช่เราแต่งหน้าเสร็จผมดูดีกันเลยทีเดียว
จริง ใช่
<laughs> ประหลาดมาก
ไปส่ง
ไปส่งบูมให้ถึงบ้านนะอู
ไม่จะไปคอนโดอูจะไปห้องอูจะพาบูมไปห้องอู แต่เธอที่อยู่ในใจ
นี่สปาปิวร้องเพลงหน่อยครับ
เธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้อง
พี่บูม วันดูซีรีส์ร้องไห้หรือง่วง วันดูซีรีส์ร้องไห้หรือง่วงบ้าใครมาร้องไห้อะไรเหรอ
ที่นี้จะเป็นวัน ก็ไม่ต้องสัญญาอะไรให้เกินกว่านี้
พี่เฟิร์สสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะร้ายดี
ทุกคนอยู่คุยเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมครับ เพราะจังคุณอู๋จริงฮะ คิดถึงพี่บูมจังเวอร์มากเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
มองไปทางซ้ายโลกติดมองไปทางขวาโลกติด มองไปข้างหน้าโลกติดมองไปข้างหลังโลกติด ติดติดแต่ละลิดติดติด
อะไรมาเนี่ย
รถติดทำให้คนเป็นบ้าได้นะคนรู้ไหม
ไม่เป็นบ้าอยู่แล้วค่ะ หนูเป็นบ้าอยู่แล้วค่ะลูก คืนนี้จะถึงกี่โมงหมายถึงว่าถึงห้องใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอะ รถติดมากเลยเนี่ย เปเปอร์ซังคิดถึงจังเลย ส่งมือทักทายหน่อย กินเยลลี่หมดหรือยังยังเลยครับ กินหมดยัง
พี่ไม่แบ่งให้กินเลยเถอะ
<laughs> ไม่ก็ถามแล้วถามว่าเออเอาไว้ไหมบ้างหรือเปล่าเอาไว้ไหมอู๋บอกไม่เอา
ก็เห็นพี่ชอบกินไงก็ให้กินไปหมดเลยคนเดียวกินไปเลย
แปลกๆนะแปลกๆไม่มี vlog เกาหลีเกาใจเหรอครับนั่นน่ะสิคิดเหมือนกันเลยไม่มีเหรอวะ
กินไปเลยกินคนเดียวไปเลย อะไรอะไรเก่าๆนะ
เกาหลีเกาหลี
ทำไม
ที่พี่ไปเที่ยวมาไงมีคนตาม vlog ตาม vlog คุณภูสิทธิ์สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้เศษพี่
<laughs> เสียงแหลมมาเลย
ผู้เศษพี่ ด้วยความในใจเมื่อเธอนั้นเปลี่ยนไป บางครั้งเราก็ห่างกันไกล บางครั้งเราก็ต่างทางเดิน ขอเช็คประชากรคนที่ไปดู LL พรุ่งนี้ได้ปะครับ
จริงครับพรุ่งนี้มีใครไปดูไหมครับอยากดู vlog บูมเอง Love from Thailand <laughs> หรือจะเชื่อ ฟังแบ็คพิงหรือยัง ฟังแล้วครับ อูฟังแบ็คพิงยัง
อะไรนะฟังแล้วนะ ตื่นมาฟังแล้ว
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยคะเนี่ย
เราจะ ทุกคนจะได้ฟังหลายๆเสียงของเรา ไม่ว่าจะร้ายดี
ฝากถามอู๋หน่อยว่าเล่นกีตาร์แล้วขับรถไปด้วยได้ไหม
ทำได้นะแต่พี่บูมจะกล้านั่งด้วยหรือเปล่า
อย่าเลยครับให้มันขับรถก็พอนะฮะ เยลลี่อยากมาระยองไหมจะไปตะล่อมคนจัดอีเวนต์อุ้ยได้พร้อมไปใช่ปะ
พร้อม
จริงครับ เอาอู๋ไปด้วยนะครับ
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปพูดคนเดียวอะเราจะพูดไม่ค่อยเก่งใช่ปะแต่ถ้าเราแบบ
แต่ว่าเรารักหมดใจนะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กำลังจะขายของเลย
หรอ
ว่าแบบต้องขึ้นด้วยกันเราถึงจะ
อ๋อขึ้นด้วยกันขึ้นด้วยกัน
มีคนรับส่ง
เพราะว่าฉันต้องคู่กับเธอ
หนักเลยเนี่ยการหนักสุดละ
ต้องมีกับเธอแค่เธอเท่านั้น
บูมเราแท็กต่อไปไลฟ์หน่อยค่ะ
เฮ้ยฉันน่ะ
TikTok หรอ เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะ
มันเร็วขึ้นบ้าเลยเราขับมาหลายชั่วโมงเราขับมาหลายนาทีแล้วพี่
มันดูเร็วขึ้นกว่าตอนนั้นเฉย
ว่าฉันน่ะอุ๊ยเดี๋ยวนะฉันน่ะไปข้างหน้าดีกว่าฉันจะไม่ไปเส้นนี้หรอกเพราะว่าเส้นข้างหน้ามันน่าจะติดกว่าเอ้ยเส้นนี้มันน่าจะ โอ๊ย
หรออันนู้นมันดูเหมือนจะโฟล์กว่าเลย
โอ๊ย เชื่อไหมปูไปมาแล้วพี่ประมาณก็ ชั่วโมงหนึ่ง
บอกให้พี่อู๋เล่นกีตาร์ส่วนบูมขับรถโอ้โหหนักเลยอย่างนั้นหนักเลย
โอ้โหนั้นยิ่งหนักเลยอู
หนักเลย
ไม่นั่งอะ ชาวเน็ตครับ อย่า
ชาวเน็ตเหรอเรียกว่าชาวเน็ตเหรอไอ้อู๋
ชาวเน็ต ก็เรียกว่าชาวเน็ตไม่รู้ให้อูเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนอ๋อเรียกทุกคนเหรอ
ชาวเน็ตเหรอ
ก็เขาเป็นชาวเน็ตกันทุกคนเป็นชาวเน็ตเราก็เป็นชาวเน็ตเหมือนกัน
หัวใจ
อย่าให้อูสอนพี่บูมขับรถนะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน
จริงไม่มีใครสอนได้หรอก
ว่าพี่บูมไม่ขับไปเลย
ใช่พี่บูมติดคำว่าแปลกๆกับเขาด้วยเบอร์ไม่ครับไม่ติดเลยครับ
แล้วแปลกๆไหมล่ะ
ไม่แปลกครับ
อ๋อเห็นไหม
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปไกลกว่านี้จะ ยอมฉันยอม ไอ้อูอ้วกเหรอ ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อย่าหันมาทางนี้
ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เรา ต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
เฮ้ยจีบเขาว่าดิ
เฮ้ยมันเป็นไรวะ เดี๋ยวพี่ลงตรงนี้เลย
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่ลงตรงนี้จอดชิดซ้ายเลย
บ้าเหรอพี่จะไปลงตรงนี้ได้ไงอ่ะเปิดล็อกให้แล้ว
เหลือจะเชื่อ ที่จริง
ที่ความเห็นเธอเปลี่ยนไป ที่ซ่อนอยู่ คงไม่ยากเท่าไหร ที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียว
แล้วคือตอนนี้เราเปิดไฟอยู่ในรถเนี่ยข้างๆมันก็จะเห็นเราเปิดไฟป่ะ
ไม่เขาเราเขายุ่งอะไร
เฮ้ยทำไมต้องพูดจาแรงขนาดนั้นน่ะ
เขา ไม่หมายถึงว่าเขาคงไม่สนใจเราหรอก
ทุกคนไอ้อูบอกว่าจะมายุ่งทำไม
ไม่เขาไม่สนใจเราหรอกเราเปิดเราก็เปิดไป
งงมาก เขาบอกคนขับหล่อมากครับผมเป็น Grab อะ Grab
ให้ไปส่งเลยจ้ะ
สารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
แบบนี้
มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย ดูไลฟ์จบค่อยไปกินข้าว
กินข้าวไปดูไปก็ได้นะจ๊ะ
นะจ๊ะหมอ
นะจ๊ะ
อย่ามาอู
อะไรเหรอ
เขาบอกอย่ามาอูมแถวนี้ค่ะงงมากใช่ไหมงงมาก ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเล
พิเศษไหม
ย พิเศษดิรถติดพิเศษเลยวันนี้ <laughs> งงมาก ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยมาให้กำลังใจฉันหน่อยสู้ๆนะ
ตั้งใจทำงานนะครับ
ใช่ขอบคุณสำหรับรูปถ่ายสวยๆนะครับ คิดถึงไหมในฐานะอะไรดี ไปคิดมา
โอ้โหหัวเป็นนกแก้วเลยตอนนี้ ดูดิ
โอ้ยแต่ภาพเท่อยู่นะดูได้ปะเนี่ย ดูดิมันดูดีกว่าตัวจริงอ่ะเหลือเชื่อ
พี่ตบไหม
ได้เหรอ
ลงรถไป
<laughs> ขอ how to ร้องเพลงให้ตรงจังหวะหน่อยครับเราก็ปรับจังหวะให้ตรงกับที่เราร้องอะครับ ใช่เราลองยืดจังหวะดู
เราเป็นนักร้องนำอยู่แล้ว นำเพลง เงียบกิ๊บ
เมื่อไหร่จะออกอัลบั้มคะนั่นนะครับคิดเหมือนกันอัลบั้มเพลงเหรอ ฝากบอกอู่หน่อยว่างานหน้ากรุณาหันมาหากันอย่าหันหนี อ้าว <laughs> พี่อู๋ขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวเจอกัน
พี่อู๋ขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์ อ๋อเมื่อกี้มันติดอยู่ฮะ โดนอะไรอยู่
ที่เธอเป็นกับฉันที่เธอเป็นก็รู้ไม่ใช่ไม่ใช่สั้นๆ
ไปไหนกัน ไม่บอกครับความลับ
เคียงกับฉันก็อย่าทำแบบไปถ้าเธอคิดแบบนั้น ไม่ทำให้ฉันแบบนี้หรือเปล่า
ไปไหนกันจ๊ะบอกไม่ได้จ้า กินข้าวยังฮะกินแล้วครับผม ตอนแรกว่าจะกลับเลยแล้วเราหิวข้าวกันก็เลยกินข้าวก่อนพอกินข้าวนั่นแหละฝนตกเลย
ไปทางไหนดี
ข้าง ไม่รู้อะข้างล่างก็ได้มั้งข้างบนคือทางด่วนเหรอ
ไม่ด่วนแต่ว่าไปทางนี้ก็ได้
เอ้า
อ๋อด่วน
ไม่ด่วนมันมีเขียววนไงเห็นปะพระรามเก้า
เหรอ ไม่รู้แต่ว่ามัน
มันแยกกัน เดี๋ยวมันจะฉีกออกไง
ไม่รู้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 
<laughs> พี่บูมีแผนจะลงคลิป YouTube ไหมมีครับมีแผนนะครับแต่ไม่มีคลิปครับ
แล้วมีอู่ไหมในนั้นนะ
ไม่มีจ้า เฮ้ยใช้ขี้มูกเหรอ
ไม่เสียน้ำตา
อ๋อโอเค
เสียใจอ่ะ โอ้
มืดปุยมุ้ยจริง เดินทางไกลเหรอคือเอาจริงนะมันไม่ได้ไกลมากเลยพี่มิวแต่รถแบบโคตรติด อันนี้เราออกมาชั่วโมงหนึ่งถึงปะ
ถึงแล้ว
น่าจะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
เอาห้าออกมา6:30
อืม ใจสั่นๆ เพิ่งเข้ามาร้องเพลง ที่อะ
ต้องนอนอ่ะ
อูเหมือนคนขอนแก่นเลย
คนขอนแก่นเนาะสู่ ก็เป็นคนขอนแก่น
กรีดเพลงพอจุ้งี
ม ใครดู4EVE บ้างเหรอครับ ฝากถ่ายคลิปมาให้ได้ไหม
เขาน่าจะไม่อยู่กันแล้วแม่ เสียดายที่ไม่ได้ไปหาไม่เป็นไรครับ
เราไม่น่าขับรถออกมาไวเลยอะ ถ้าเรา แบบ ดูอีกสักแป๊บนึงเราคงได้ดู4EVE
ช่วงนี้พี่บูมมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างครับก็มีออมซีรีส์ไวเวอร์ซ่านะครับผมฝากติดตามด้วยนะ
ทำไมรถติดจัง แล้วกระซิบทำไมอ่ะ
ไม่คุยกับเพื่อน
กลัวใครได้ยิน
คุยกับเพื่อน
อ๋อเหรอ
พี่อู๋สอนพี่บูมพูดอีสานหน่อย
พี่อยากพูดคำว่าอะไร
รำคาญว่ะอู
อันนี้คืออยากพูดหรือว่าด่า หรือว่า
อย่าพูดคำนี้อย่าพูดคำนี้ หรือว่าคำนี้มันก็ใช้คำเดียวกัน
รำคาญเหรอ
ใช่จ้ะ
ลำ อ่านว่าอย่างว่ารำคาญต้องกับรำคาญรำคาญ รำคาญบักอันนี้
ไออันต่อจากรำคาญเมื่อกี้พูดอะไรนะ
บักอันนี้
บักอันนี้คืออะไร
ก็บักนี่
แล้วทำไมต้องมีบักอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ภาษาคนอีสานเขาจะโอ้บักฮะบักละบักฮัมบักฮัมบักลา
อืม
บักลาเอ้ยบักฮัมนึงสิ เอา บักอันนี้ไหม
รำคาญหรือลำปาง
ฮะ
งง
เกี่ยวอะไรกับลำปาง
ก็รำคาญนั่นแหละอ๋อ
รำคาญ
ภาษาอีสานวรรณคำ
ขอเสนอคำว่า อีปึก
อีปึก
แต่ไม่พูดหรอกมันเป็นคำด่า
อ้าวแล้วมึงจะพูดทำแมวอะไรอ่ะ
มันเพิ่งมันพูดขึ้นมาเอง
บักกะนี
บักอันนี้แม่
บักกะนี บักกะนี
บักอันนี้แม่
บักกะนีบักกะนี
บัก อันนี้แม่
บักอันนี้เหรอ
บักอันนี้
บักอันนี้
เออบักอันนี้แม่
บักอันนี้แม่
อืม
แหม่เหรอ
แม่แม่
แหมแหมแหมแบบแหมแหมอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ แม่ มันสแม่แม่
บักอันนี้แหม ลำปางเป็นภาษาเหนือเจ้า
ไม่ลำปางเป็นจังหวัดค่ะ
ลำปางเป็นภาษาเหนือเหรอ อูจริงจังมากจริงอูจริงจังไปวะ
อะไรนะจริงจังไปเหรอเห็นไหมจริง
อย่าอู <laughs> เขาบอกว่าคำเมื่อกี้ไม่ได้
เอาตี
หมายถึงเราอะรำคาญเอ้าบูมลองสอนอูพูดราชบุรีบ้างสิไม่บูมอยู่บ้านโป่งครับบูมอยู่บ้านโป่ง
วิ บันปงส์
บ้านโป่งบ้านโป่งไม่ต้องบ้านโป่ง
บันปงส์
บ้านโป่งก็คือบ้านโป่งครับ
พี่อยู่บันปงส์
ใช่ครับไม่ได้อยู่ราชบุรีนะ
พี่ต้องพูดคำว่าขนมจีนนี่ขนมจีน
ขนมจีนไง
ขนมจีน
ขนมจีนไง
โอเคกระเทยแท้
ไอ้อู
<laughs> ก็เป็น
พี่เป็นคนอีสานอยู่ได้ละ
ขนมจีน
ที่รักอุ้ยที่รักอะไรอะ ลำปางอ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่เอง
รำคาญก็บอกกันเด
ไส้อั่วเป็นภาษาเหนือไหม
้อสิบอกสะเออมาทักเจ้าอีก
ไส้อั่วก็เป็นภาษาเหนืออ๋อ ขอนแก่นใกล้ๆเองจริง
โอ้ย ว่าบ่มีสิทธิ์
เด็กลาดลีเหรอ อยู่บ้านโป่งครับ
มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
แต่ไม่ได้อยู่แล้ว
งดเงียบก็บอกกันด้วยหนหวย ภาษาอีสานทุย
เฮ้ย <laughs> มาถูอีกแล้ว
จะสอนคำว่าโมโหโมโหเป็นของภาษาอีสานหนหวย
โมโห หวนหวย
หนหวย
หวนหวย
หน
หวนหวย
หนหวย
หวนหวย
เออหนหวย
แล้วทำไมเราต้องพูดว่าเราโมโหด้วยในเมื่อ
หนหวยเด้
ก็คือโมโหว่ะอย่างเงี้ยหรอ
แบบสมมุติเราแบบ โอ้ยรถติดหนหวยเด้
อ๋อ
รถก็ติดแถมหนหวยจะเนาะ
อ๋อ พอเราปกติพูดคำว่าโมโหกันด้วยหรอ
คือ
หรือว่ามันเป็นแค่แบบ
เวลาเราจะพูดแต่ละภาษามันก็จะใช้ต่างกันใช่ปะล่ะ
อืม
หนหวยเด้หนหวยปกติหนหวย หนหวยเป็นศูนย์นึงสิ เป็นศูนย์เป็นศูนย์แบบศูนย์โมโหโกรธกูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์
โอ้ยอูจริงจังเหมือนกันนะแบบอยาก
อยากให้ทุกคนได้รับวัฒนธรรมอันดีงาม
แบบอยากสอนเลย หุนหวยเด้
หนหวยเด้ หนหวยเด้
หนหวย feel แบบรำคาญอะไรอย่างงี้
หนหวย
อ่า
ประมาณนั้นแหละ หนหวย
หนหวย
โอ้ยอย่ามาจับหนหวยมั้ง
อ่า โอเคอย่างงี้คำนี้ได้เลยหนหวย
จะใช้กับทุกคนก็ได้
ใช้ได้บ่อยเลย <laughs> หน้าบูมงงอะไรขนาดไม่งงครับ
อุ้ยก็ถึงแล้วว่า
บ้านโป่งสื่อบ้านโป่งสื่อญี่ปุ่นเหรอ
บ้านโปร่ง
เฮ้ยดูดิบูลลี่ว่ะเป็นตาหัก
เป็นตาหักแทะ เป็นตาหักแทะ
คำถามนี้แปลกๆเขาไม่ตอบนะ
คำถามอะไร เป็นตาหักแทะน้อง
เปิดช่องสอนภาษาอีสานไออูใช่ไหม
เอาก็จวดจวดไง
เออช่วยๆไงดูแล้วหรือยังทุกคนดูแล้วหรือยัง400 กว่าคนเนี่ยตอนเนี้ยดูแล้วหรือยัง
จวดจวดไง
ดูแล้วมาบอกมาเล่าให้ฟังด้วยนะไม่ได้ดูเลย
รถจูดรถจูด ขอบคุณนะพี่ภูมิขอบคุณที่ support กันเป็นอย่างดี โคตรซึ้งอ่ะ
จริง จริงอูจริง
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
งามงาม
แต่ผมนั้นชอบคุณงับ
อือหือ
ทำไมรถติดจังเลย โอ้ยละนอ มาเบื่อที่นี่สิคิดหอดก็ได้แต่กอดเสาเทียง แนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว เมาก็เมาเพราะตาโอ้โหดูพี่
เฮ้ยไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ดูคันนี้เขาขับดิ โอ้โห
ฉะเชิงเทราไม่เอา
ฉะเชิงเทราเสาชิงช้าพูดสิ
ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า
เก่งมากเอาไป2 คะแนนเอาไป2 นิ้วโป้ง
เอ้ย เออ ไปไหนกัน
ทหารถือปูนแบกปืนไปโบกตึก
ทหารถือปึกแบกปูนไปโบกตึงนี่เป็นไงฉีกฉีก
ฮะ พี่เรียนภาษาไทยมาไงวะชิ
ฉีกฉีกเลยฉีกเลย
ดูดิเขาจะขยับเข้ามาขยับขยับ
ปกติรถไม่ติดพี่อู๋รถซิ่งไหม
อะไรนะครับ
อู๋ไม่รถซิ่งครับอู๋รถแห่ครับ
จริงๆปกติต้องรถติดครับถ้ารถไม่ติดเนี่ยเราจะขับรถไม่ได้
อ่าถ้า จะมาเวนี้ก็ถือว่าถูก
จริง จริง
จริงเมืองจริง
เราเล่น จริง เราเล่น
อะไรของมัน <laughs> ไม่ใช่ขับรถแล้วมันรู้ตัวอีกทีถึงบ้านโป่งแล้วนะบ้าหรือเปล่า
ขับรถตัวรู้ตัวอีกทีอยู่ขอนแก่นค่ะ
Hi ตอบเปเปอร์หน่อยเอาเปเปอร์พูดอะไรอ่ะเปเปอร์สั่งพิมพ์อะไรมาไปไหนกันครับ
ไม่ ต้องมาสา ยถ้าเธอไม่เหงา
อยากรู้ก็ตามมาสิจ้าเปเปอร์สั่ง
อยู่กับเขาก็รู้ได้คงไม่แค่คนอย่างฉัน
จริงด้วยหัวเราะเล่น
ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด
มาขอนแก่นเบย
เองที่เป็นคนมาที่หลัง
สรุปไปบ้านโป่งกันเหรอไม่ใช่ครับ
เอาล่ะบูมบ้านโป่ง
โอ้ละ
ไปหาบูมบ้านโป่งแฮชแท็กวันนี้แฮชแท็ก บูมบ้านโป่ง X อู่รถแห่
ขอร้องขอร้องถามไปงั้นแหละรู้กันครับเฮ้ยมันรู้ดูมันดูมันดูมันพิมพ์ดูพี่เปเปอร์มันพิมพ์
บอกไปอีชั่ว
เออคนไม่ดีครับเปเปอร์มันเป็นคนไม่ดีครับ เฮ้ยอะไรไม่ต้องลุมต้องโดนลุมใช่ไหมมารู้กันครับอะไรทำให้มัน โอ้แปลกๆอ้ายบูมคนลำปางหนา หนาหนาภาษาเหนืออ๋อใช่ไหม อูเจ้าสีเข้ารับปริญญาบ่
แต่ก็ ไม่แน่ใจครับ
เปเปอร์รู้อะไรมา <laughs> ขอความสว่างหน่อยค่ะได้ครับนี่ขอความสว่างนะความสว่างเห็นเปล่าเห็นหรือเปล่า
รู้ก่อนฉันว่าเธอมีใคร
เป็นไงล่ะแสบตาเลยสิ
เขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจะไป ที่
Boom I can't see your face อืม <laughs> โอ้ยเสียงโคตรดังเลยอ่ะ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
แล้วมันแบบเสียงดังมากเลยอ่ะ
แสบหูมากเลยอะ ขอโทษนะไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวจะไปกันนะครับผม
ไปไหนอะ
จะลงแล้วเพราะว่าใกล้จะถึงแล้วไง สว่างเหมือนอนาคตเลยจริง หัวเราะให้ฟังหน่อยโอ้หัวเราะให้ฟังหน่อยเร็ว แบบหัวเราะหลายเลเวลเนี่ยแบบหัวเราะแบบตลก หัวเราะแบบร้ายร้ายร้าย หัวเราะแบบดีใจที่แบบชนะมึงแล้วอะ
อะไรเนี่ย
อ่ะดีใจแบบ
ไม่มันต้องเล่นร้องไห้อ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเล่น อ่ะเดี๋ยวพี่ลองร้องไห้ เศร้า เศร้ามาก
แง
เศร้าเศร้าไปด้วยดีใจไปด้วย
แง
โอ้
เบิดคำสิเว่า
อย่างเวลาพี่ดีใจนี่พี่ก็ต้องเต้น
เฮ้ย
เต้นสิ
ว่าไป เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้ลงไปเต้น
ข้างๆเสา
บอกเลยก็ทำ ร้องไห้น่ารักมากเฮ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยหัวเราะไม่น่ารักเลย
เออหัวเราะไม่น่ารักเลย แต่
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ ทำอย่างไรใจมันไม่ฟังหัว
เอ้ยเมื่อกี้ไม่อะไรเกิดขึ้นนี่คือเกิดขึ้นนะ
เราใช้เสียงเยอะเกินไปแล้ววันนี้
อ้าว
หัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง
ดังไปรักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักทีแต่ทีนี้ไม่ต้องเจอ
ไม่คือถ้าเราร้องปกติอะทุกคนก็จะทุกคนมันร้องปกติไปแล้วเราก็ต้องมาร้องเพี้ยนบ้าง
ไม่มีวันเป็นเออจริงเนาะใครจะมาร้องเพี้ยนให้แบบให้คนอื่นฟัง
ก็มีแต่อูนี่แหละ
จริง
ไม่มีใครทำเหมือนอูหรอก
โอ้ยมันทำหน้าฉันเขียวเป็นเดอะฮักเลย
หน้ากากเทวดา
อ๋อไอตัวนั้นนะ เออหน้าเหมือนอูเหมือนกันนะ
The Mask The Mask
เหมือนไม่มีอะไรทำใช่ครับผมแล้วก็ ถึงแล้วฮะ
ใช่พี่บูมไม่มีอะไรทำมันไม่ได้ขับรถไง
เรากำลังจะไปแล้ว ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายนะ
ทำอย่างไรใจมันไม่ฟัง หัวใจมันยังเกเรทุกครั้ง อะไรต่อนะ เธอ
ดึงดันไปรักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักที แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปเจอไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอ
วันนี้ไม่ ยังเกเรเสมอไม่
สมั ยเคยจะเชื่อฟัง
โคตรดำน้ำ
เดี๋ยวนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่อีเวนต์หน้า
ไอ้อูปล่อยมือมาบ๊ายบายหน่อย โอ้ยอู เทสลาบ้างบ๊ายบายครับ
ว่างไหมว่างว่างนะว่างว่างนะ
นี่เป็นไง
เกือบยกพอร์ตขึ้นมา
เนี่ยตอนเนี้ย
เกือบยกพอร์ตขึ้นมาดูดแล้ว กัน